สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษอีกหนึ่งวันนะครับเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องที่เป็นเจ้าของ center เพลงนี้นะครับก็คือ น้องสิตาธีรเดชสกุลสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 นั่นเองนะครับก็ตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัตินะครับเมื่อถึง วัน เกิดของน้องๆแต่ละคนที่ผมพอจะมีข้อมูลพูดถึงได้เนี่ยผมก็จะมาเล่าเรื่องราวมาสรุปให้ฟังกันนะครับเช่นเคยนะครับก็สำหรับน้องสิตาเนี่ยก็ต้องบอกว่าน้อง ใฝ่ฝันอยากเป็นไอดอลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเพราะว่า ในโรงเรียนของน้องสมัยที่น้องเรียนอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย ก็มีน้องมิวสิกสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง BNK48 อยู่ที่โรงเรียนน้องด้วยนะครับน้องก็ มีความรู้สึกว่าอยากเป็นพี่มิวสิกเนี่ยแหละก็เลย มาสมัครออดิชั่นเข้าวง CGM48 นะครับแล้วก็ด้วยรูปร่างหน้าตาที่น่ารักแล้วก็บุคลิก ที่ ค่อนข้างมีความมั่นใจนะครับก็ทำให้น้องก้าวเท้าเข้ามาเป็น สมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 ในที่สุดนะครับก็ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการ คัดเลือก เขาเรียกอะไรไม่ใช่คัดเลือกสิเรื่องของการฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับแล้วก็ สิ่งที่มันน่าชื่นชมยินดีสำหรับน้องสีตามากที่สุดก็คือน้องได้รับคัดเลือกจากคณะครูจากผู้บริหารจาก พี่ลีนะพี่ออมนะครับให้เป็นสมาชิก ไม่ใช่สมาชิกต้องบอกว่า ให้เป็น center ของเพลงเดบิวต์ของวงนะครับก็คือเพลงเชียงใหม่ 106 เพลงในซิงเกิลแรกของวง CGM48 นะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆนะครับแล้วก็น้องสีตาก็ไม่ทำให้ ผู้ใหญ่ผิดหวังนะครับน้องเป็นผู้นำของวงพาเพลง เชียงใหม่ 106 เนี่ย ขึ้นมาติดลมบนมีคนพูดถึงมากมายแล้วก็พาวง CGM48 เป็นที่รู้จักของ ทุกคนได้ในที่สุดนะครับนอกจากนั้นแล้วในซิงเกิลแรกเนี่ยก็จะมีเพลงโอเนไกวาเลนตินแล้วก็เพลง CGM48 ซึ่งเป็นเพลงชาติของวงเนี่ยน้องก็ได้มีส่วนร่วมกับ 2 เพลงนี้ด้วยนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงของงานGeneral Election นะครับซึ่งเขาจะ ให้แฟนคลับ โอตะทั้งหลายเนี่ยซื้อ CD ก็ฝั่ง CGM ก็ซื้อ ซิงเกิลเชียงใหม่ 106 เนี่ยแหละนะครับซื้อ CD ซื้อ music card มาโหวตกันนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่ดีอีกแล้วนะครับเพราะว่าน้องสีตาเนี่ยก็ได้รับ การโหวตคะแนนให้ติดอยู่ในกลุ่ม Next Girl ด้วยนะครับก็ถือว่า โอ้โหไม่ใช่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าต้องแข่งขันกับ พี่ๆวง BNK48 ด้วยแล้วก็แข่งขันกับเพื่อนๆด้วยนะครับแต่ว่าน้องก็ได้ รับเลือกเข้ามา ติดอยู่ในกลุ่ม Next Girl จนได้นะครับก็ได้มีรายชื่ออยู่ในซิงเกิล Heavy Rotation ซิงเกิลที่ 9 ของวง BNK48 แล้วก็ได้ร้องในเพลงวิ้ง3ครั้งนะครับก็ ใครได้ดู MV แล้วก็น่าจะเห็นนะครับว่าน้องสีตาน่ารักสดใสมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ก้าวเข้าสู่ ซิงเกิลที่2นะครับแต่ว่าสิ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะมีช่วงของโควิดระบาดนะครับก็จริงๆมันตั้งแต่ ช่วง ซิงเกิลแรกแล้วเชียงใหม่106แล้วนะครับแล้วก็ก้าว กินระยะเวลามาถึง ช่วงของ ก่อนที่จะออกซิงเกิลที่2ด้วยนะครับผมเล่าข้ามไปแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะน่าจะนึกกันได้นะครับ ก็ ช่วงนั้นเนี่ยวงก็จะมีเพลงพิเศษออกมาก็คือเพลงหัวใจใกล้กันใช่ไหมครับซึ่งน้องสีตาก็มีโอกาสได้ร้องด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเพลงดาริกาโนตามินิก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่น้องสีตาก็ได้มีส่วนร่วมเช่นเดียวกันและมันก็ทำให้เพลงนี้ลีน่าได้เลือก ให้มาอยู่ใน เพลงรองในซิงเกิลที่2นะครับก็คือ ซิงเกิล Melon Juice นะครับส่วนเพลงหลักก็คือ Melon Juice นั่นเองซึ่งก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าน้องสิตาได้เป็น center อีกครั้งในเพลงนี้นะครับก็ถือว่าเป็น member คนแรกของ 48 กรุ๊ปเมืองไทยเลยที่ ได้เป็น center 2 ครั้งติดกันนะครับยังสมัย BNK ยังไม่มีใครทำได้มาก่อนนะครับ ก็มีน้องสิตาเนี่ยแหละได้เป็น center 2 ครั้งติดกัน เป็นคนแรกเลยก็คือซิงเกิลแรกเชียงใหม่ 106 แล้วก็ซิงเกิลที่2 Melon Juice นะครับ ก็ งดงามมากๆนะครับน้องก็ได้ทำหน้าที่ตรงนี้อีกครั้งร่วมกับน้องคณิงนะครับก็เป็น center คู่กัน ก็ ถึงแม้ว่าMelon Juice มันอาจจะ มีอุปสรรคอีกแล้วก็คือเชื้อไวรัสโควิด -19 ระบาดเนี่ยแต่ว่า มันก็หยุดยั้งความมุ่งมั่นของสีตาไม่ได้นะครับน้องก็ทำทุกอย่างเต็มที่มากๆผมก็เปิดเพลง Melon Juice ฟังอยู่แทบทุกวันเลยนะครับมันสนุกสนานเฮฮาคึกคัก ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็พอหมดซิงเกิลที่2ก็ก้าวเข้าสู่ซิงเกิลที่3ก็คือ ซิงเกิลมะลินะครับก็ รอบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าน้องสีตาจะไม่ได้รับคัดเลือกให้เป็น center แล้วก็ตามนะครับแต่ว่าน้องก็ยังทำหน้าที่ของการเป็นไอดอลทำหน้าที่ ของสมาชิกวง CGM48 ได้อย่างเต็มที่เต็มร้อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับใครได้ดู MV เพลงมาลีก็จะเห็นอยู่ว่าน้องสิตาน่ารักสดใสมากๆนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีงามมากๆจริงๆนะครับนี่ก็คือผลงานโดยรวมของน้องสีตานะครับคราวนี้มาถึง เรื่องราวที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของน้องสีตาบ้างนะครับซึ่ง เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือน้องสีตาเป็นคนที่ค่อนข้าง อาจจะดูเหมือนอินดี้ดูแบบ ติดๆหน่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องค่อนข้างใส่ใจคนอื่นอยู่พอสมควรนะครับน้องใช้ความมั่นใจของตัวเองเนี่ยแหละมาสร้างกำลังใจให้ คนอื่นอยู่เสมอนะครับเราจะเห็นเลยว่า ในช่วงแรกที่มีการออดิชั่นสมาชิกของวง CGM48 เนี่ยน้องก็ มันค่อนข้างมั่นใจมากๆคนที่มั่นใจมากๆนะครับสมัยช่วงนั้นเนี่ย เด็กแต่ละคนจะเริ่มท้อกันในการฝึกซ้อมกันนั่นนะครับแล้วก็มานั่ง พูดครูช่วงท้ายการอบรมครูจะให้ขึ้นมาพูดบนเวทีแต่ละคนก็ดูท้อๆถอยๆกันน้องสิตาก็ออกมาพูดเหมือนให้กำลังใจให้ทุกคน ก้าวไปด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วสิ่งที่ผมประทับใจในตัว น้องสิตาอีกสิ่งหนึ่งก็คือน้อง เป็นเด็กมีน้ำใจมากๆนะครับอย่างเรื่องที่ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันก็มีอะไรซ่อนอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับก็คือถ้าใครได้ดูรายการ Indie Camp เนี่ยก็จะเห็นน้องฟอร์จูนใช้กีตาร์ไฟฟ้า เล่นอยู่ใช่ไหมครับซึ่ง ถ้าอย่างที่รู้กันแหละว่ากีตาร์ตัวนี้ไม่ใช่ของน้องฟอร์จูนแต่ว่าเป็นของน้องสีตาซึ่งน้องสีตา ให้น้องฟอร์จูนยืมมาเล่นอีกทีนะครับก็ ต้องบอกแหละว่า ในสายอาชีพเนี่ยพวก เครื่องดนตรีเครื่องกีฬา หรือว่ากล้องหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ให้ยืมกันง่ายๆนะครับเพราะมันเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินแต่ว่า เนาะแล้วมันก็ราคาแพงด้วยเนาะแต่ว่าน้องสิตาเนี่ยไม่กลัวว่าของจะพังไม่กลัวว่า จะเสียหายจะ โดนจิกหรืออะไรเลยนะครับเพราะว่าน้องรู้สึกไว้ใจพี่สาวของน้องมากคือพี่ฟอร์นะครับก็ เลยให้ฟอร์จูนยืมมาเล่นนะครับเราก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า การที่ผู้บริหารพี่ลีนะพี่ออมคุณครู เลือกให้น้องสีตา ได้เป็น center เพลงเชียงใหม่106เนี่ยมันเหมาะสมมากจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูเนื้อเรื่องไม่ใช่เนื้อเรื่องเนื้อเพลงของเพลงเชียงใหม่106ท่อนสุดท้ายนะ น้องจะมีเนื้อร้องที่ร้องว่าเธอและฉันจะก้าวเดินไปไปนะไปโตยกันนะครับก็ สมแล้วครับที่ให้น้องสีตาร้องท่อนนี้นะครับเพราะว่าน้องก็พร้อมที่จะพาทุกๆคน ไปด้วยกันจริงๆนะครับน้องไม่เคยทิ้งใครไว้กลางทางเลยนะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายก็เป็นช่วงอวยพรกันละกันนะครับก็ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องสิตามีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนานะครับขอให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ ขอให้ได้เรียนได้เกรด A ทุกวิชาไปเลยแล้วก็ขอให้มีโอกาส ได้งานดีๆได้เป็น center อีกครั้งติดเซนเตอร์สื่อบ่อยๆมีงานหนังงานละครเข้ามาเรื่อยๆเหมือนอย่างที่รุ่นพี่ BNK48 เขามีกันนะครับแล้วก็ ขอให้ น้องสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปอวยพรวันเกิดให้น้องสิตาในทุกช่องทางด้วยนะครับน้องรออ่าน อยู่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ